พี่น้องเอ้ย <laughs> สวัสดีครับ หลังจากกวดเขาแล้วก็สิพา เอฟ ซี มาใส่นี่แหละครับ บ่รู้ว่าสิได้บ่ครับ เพราะว่าน้ำยังหลายอยู่ มันยังบ่ขอนปานใดครับ ไอ้บ่ได้ก็มาลุ้นนำกันครับมื้ออื่นเช้าอ่ะ จังซี่แหละครับชีวิตชาวนาหาอยู่หากิน หาจังได้กินครับ เสียงหม่องนี้ละ ฝาคือบ่ดีเนาะ ฝาคืองางปลางางแล้ว สี่ละเนาะ ฟ้าวครับมันสิค่ำก่อนใส่บ่แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่น สิเบิ่งวิธีใส่คักๆครับ มื้อนี้ ค่ำแล้วสัวสิกู้เขาแล้วครับ สัวสิ ท่อนเขาแล้ว มันหมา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 น ช่วงนี้เอาไว้ก่อนครับค่ำแล้ว มืดตึ๊บครับหลังหลังจากใส่แล้วแล้ว ครับแต่เป็นตกดินไปแล้วครับ ยังเหลือแสงไว้อีกนิดหน่อยครับ หลังตะเวนก็มืดแล้วครับเป็นบ้านคนอยู่ใกล้ๆพุ่น ครับมื้อเช้ามายามนำกันครับโอ้ยมืดอีกแล้วครับ สวัสดีครับ ได้เวลาเช้าๆสวยเติบแล้วครับเช้าบ่เช้าครึ่งวัน พยายาม อีแอบนำกันครับ มาใส่อีกหน้าธงหนึ่งครับบ่รู้ว่า สิได้บ่เพราะว่า ทางนี้น้ำมันยังหลายอยู่ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ บรรยากาศครับเบิ่งข้างๆ หลังจากเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ มาใส่ กบใส่อีแอบคือเก่านี่ล่ะครับ เมื่อวานนี่ใส่ก็ได้หลายเติบอยู่ มาเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใด บ่คือเนาะ โอ้มีอยู่ โธ่หลายอยู่ครับ เห็นบ่ครับ โอ้อันสิบ่มีครับหลายอยู่ครับ สามสี่ตัวสามตัว แจ๋วแจ๋วครับแจ๋ว นี่ครับ ไปครับไปเบิ่งหลังอื่นกัน จั่งซี้ล่ะครับ การหาอยู่หากินของ คนอีสาน ถ้าได้หลายก็ได้ขาย ถ้าบ่ได้หลายก็พอได้กิน ส่วนมากก็หากินล่ะครับ แต่ก็มีอยู่เพิ่นหาขาย แต่จ๊วดจ๊าดหากินนี่ก็หากินอีหลีครับ มีบ่น้อหลังนี่ เอ้า เหียก็บ่มีครับ อืม ปลาใส่ไว้หลายๆโอ้ยพี่ครับ ร่องรอยครับ <laughs> โอ้ยออกพี่แล้วครับ เว้ย บ่ได้เบิ่งครับมันขาดจะถึงพี่ วืดครับตัวนี้วืด เกิดอุบัติเหตุ โอ้ เสียดายเด้ เป็นหยังเนาะครับ ไปเบิ่งหลังไหม โอ้ย พี่น้องเอ้ย แตก นะ ครับหลังนี้ก็มีอยู่ สามตัวครับ แดดกำลังสิขึ้นครับบรรยากาศดีดีอากาศเย็นๆ สวยงามครับ สิมีบ่ โอ้โห อันนี้ก็หลายครับ เห็นบ่ครับ นะครับ แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วหมานหมานหมาน โอ้แห่งย่านบ่มีอยู่ครับ แห่งย่านฟ้าวอยู่ ไปเบิ่งกันต่อครับ แห้วหลังเดียวครับหลัง ฝาเปิดละ โอ้ยคือมีแต่หลังเนี่ย โอ้มีอยู่ครับ โอ้มีสุหลังครับแต่ว่า คันบ่เกิดอุบัติเหตุ คันฝาบ่เปิดครับ แสดงว่ากบหลายครับหมานหมานหมานพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยหลังนี่ได้กบใหญ่ตัวหนึ่งครับ กบใหญ่เลยครับ เห็นบ่ครับ บักเอฟเลยครับ กบเก่าครับ กบน้อยก็มีอยู่คือกันครับ ก็ได้กบใหญ่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปเทออกจังเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย หม่องนั้นมีกบใหญ่หม่องนี้มี งูใหญ่ครับพุ่นน่ะ เฮ้ย งูหยังนะครับเนี่ย ผม <laughs> เฮ้ย มีงูเนาะพี่น้องเอ้ย มันก็เบิดแล้วกบกันเนี่ย ดูครับงู โอ้ยท้องไข่อองลองคือกินข้ากินแน่เนาะป่านนั้นยังเหลืออยู่ตัวหนึงครับ กบก็ได้ เด้อครับปล่อยเพิ่นออกไปก่อน หากินไปหากินมันครับ อันบ่กัดนี่บ่เป็นหยังครับบ่ย้าน เอาออกออก เอา กบออกละเอาไปซะ เฮ้ย นี่ผัดบ่ไปซะ ไปหากิน ทางเจ้า หากินทางไผทางมันเออ ครับเห็นบ่ งูหยังล่ะครับ ไข่อึ่งลึงครับ กินไปหลายตัวอยู่แหละ เสร็จละกบโดดมานี่ เพิ่นรอดจากงูแล้วไงเพิ่น ไปซะ โอ้ยที่หน้าที่หลังยังมากินของกันอีกเด้อหากินเอาหากินไผหากินมัน ครับก่อนสิไปบ้านก็ถ่าย สาบัวงามๆให้เบิ่งครับ อยู่นาของ จ๊วดจ๊าดหากินนี่แหละครับ เป็นสระบัวสวยงามครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้ ก็ได้ หลายคือเก่าครับ โลกว่าๆสองโลอยู่ดอกที่ครับ ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับบิ๊กเซอร์ไพรส์ ก่อนที่เจอบิ๊กเซอร์ไพรส์ ครับมันผลงานเมื่อวานเนี่ย ก็เทใส่กันไว้ครับ